หนุ่มโอมอัปเดตสำหรับความรักกับแฟนสาวชาวเกาหลีค่ะ ต้องบอกว่ารักหวาน ห้า ปีไม่มีเปลี่ยนค่ะสำหรับหนุ่มโอมอัชชากับแฟนสาวชาวเกาหลีอย่างพักจูฮี พร้อมอัปเดตให้ฟังว่าช่วงนี้เนี่ยแฟนสาวยังอยู่ด้วยไม่ได้กลับบ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิดเองยังไม่ค่อยดีมาก และมีข่าวถามว่าอย่างเจ้าตัวเองเนี่ยมีแฟนสาวไปตามเฝ้าถึงกองเลยหวงหรือว่าห่วงยังไงหรือไม่ทางด้านของหนุ่มโอมก็เปิดเผยให้ฟังนะคะว่าเป็นเพราะว่ามีโอกาสถือว่าได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวด้วยกันด้วยพาเขาไปเปิดหูเปิดตา ก็จะเห็นมุมมองใหม่ๆในการถ่ายทำนั่นเองค่ะ พร้อมกันนี้ยังพาไปเที่ยวต่างจังหวัดให้ได้เห็นชื่นชมกับธรรมชาติสวยๆ ในส่วนของแผนในอนาคตก็มีการวางเอาไว้บ้าง แต่ยังไม่ใช่เร็วนี้ ซึ่งก็คงจะเป็นคนนี้แหละค่ะ กับความรักที่ดูแลจะลงตัวที่สุด พร้อมบอกว่าพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายนั้นปลื้มมากๆค่ะ ยังไงก็ขอให้ความรักของคู่หนุ่มโอมและแฟนสาวมีแต่ความราบรื่นค่ะ